เต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง เมื่อซอ search คำถามนะคะว่าทำไมถึงต้องบูชาเป็นเต่าของหลวงปู่หลิว ความหมายที่ซอได้ก็คือ ไข่ทุกฟองเมื่อถูกเก็บไปเลี้ยงก็มีพระโพธิสัตว์ต่างๆ มาเสวยชาติตามผู้ที่เก็บมาเลี้ยง เพื่อมาบำเพ็ญบารมี และพญาเต่าเรือน หลวงปู่หลิวเล็งเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคล เป็นสัตว์ที่มีอายุยืนยาวและมีศีลธรรม ท่านจึงนำมาเป็นแบบในการสร้างวัตถุมงคล จึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจนถึงปัจจุบันค่ะ ในโอกาสต่อไปเราจะเล่าเรื่องราวให้ละเอียดมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปดูรายละเอียดของการดีไซน์ออกแบบงานเลี่ยมกรอบทองคำแท้ของเต่าหลวงปู่หลิว ซึ่งเป็นลักษณะที่เป็นแบบยกซุ้มหัวสิงและฝังเพชรแบบพอกรุบกริบค่ะ โดยลูกค้านะคะได้เน้นการแกะลายล้วนๆเลย เน้นความเข้มสุกของสีทองเป็นลายแข้งสิงค่ะ ด้านข้างจะเสริมเกลียวรอบเลยนะคะ เป็นเกลียวหน้าค่ะ และประดับด้วยเพชรรัสเซียนะคะ ที่หัวสิงและหาง กรอบทองคำแท้ขึ้นมือใหม่แบบเป็นทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จับทรงตามรูปของเต่า ซึ่งเต่ารูปนี้นะคะ ก็จะมีเป็นลักษณะที่หางตรงนะคะ ขาชี้แหลม แล้วก็เต่าของหลวงปู่หลิวเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามรุ่นต่างๆค่ะ จุดที่ยากที่สุดก็คือการอัดอะคริลิกที่จะได้ตามไซส์ที่แบบพอดีพอดีที่สุด งานเลี่ยมด้วยการพับขอบให้เก็บเพื่อรายละเอียดที่สวยงามและเนียบค่ะขอบคุณลูกค้าท่านนี้ที่ไว้วางใจมาใช้บริการเลี่ยมกรอบทองคำแท้ขึ้นใหม่กับลักษิริคลองหลวงปทุมธานีค่ะ